สวัสดีค่ะเด็กๆกลับมาพบกับครูยี่อีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาสุขศึกษานะคะ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 10 แล้วโอ้โห เราเรียนมาถึง EP ที่ 10 แล้วนะคะนักเรียน วันนี้นะคะ ครูยี่จะพานักเรียนไปเรียนรู้เรื่องอะไรนะคะ นั่นก็คือการประถมพยาบาลนะคะ เมื่อบาดเจ็บจากการเล่นนั่นเองนะคะ ซึ่งใน EP นี้นะคะเราก็ยังอยู่ในเรื่องของการประถมพยาบาลนะคะ เมื่อ บาดเจ็บจากการเล่นนะคะ EP ที่แล้วนะคะ เราก็เรียนในเรื่องของการปฐมพยาบาลจากบาดแผลถลอกไปแล้วนะคะ สาเหตุของการบาดเจ็บจากการเล่นนะคะ การปฐมพยาบาลจากรอยฟกช้ำเราก็เรียนไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็การประถมพยาบาลนะคะ จากเลือดกำเดาไหลนะคะ เราเรียนไปถึง 4 หัวข้อนะคะใน EP ที่แล้ว ส่วน EP นี้นะคะ เราก็จะเรียนในเรื่องของการประถมพยาบาลจากข้อเท้าเคล็ดนะคะ การห้ามเลือดนะคะ แล้วก็การปฐมพยาบาลนะคะ บาดแผลถูกของแหลมคม บาดหรือทิ่มตำนั่นเองนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ การปฐมพยาบาลนะคะ จากบาดแผลถูกของแหลมคม บาดหรือทิ่มตำนะคะ บาดแผลถูกของแหลมคม บาดหรือทิ่มตำเนี่ยจะทำให้ผิวหนังเนี่ยของเราเนี่ยฉีกขาดเป็นแผลหรือเป็นรูนั่นเองนะคะ มีเลือดไหลออกมา ซึ่งหากบาดแผลไม่ใหญ่หรือลึกนะคะ ก็สามารถทำการปฐมพยาบาลได้เองนะคะ การปฐมพยาบาล จากการถูกของแหลมคมบาดหรือทิ่มตำนะคะ เราสามารถปฏิบัติได้ดังนี้เลยนะคะ ก็คือ 1 นะคะ หากบาดแผลไม่ลึกหรือว่าไม่ยาวมากนะคะ ให้ใช้นิ้วมือเนี่ยกดลงบนบาดแผลนะคะ เพื่อให้เลือดหยุดไหลนั่นเองนะคะ แต่หากบาดแผลมีความลึกนะคะ มีเลือดออกมามาก ให้ใช้ผ้าเนี่ยสะอาดนะคะ ปิดบริเวณบาดแผลแล้วก็กดไว้นะคะ เพื่อไม่ให้เลือดเนี่ย เพื่อให้เลือดเนี่ยหยุดไหลนั่นเองนะคะ แล้วก็บอกคุณพ่อคุณแม่นะคะ ผู้ปกครองนะคะ ให้พาไปพบแพทย์โดยด่วนนะคะ 2นะคะ เมื่อเลือดหยุดไหลนะคะ ให้ทำความสะอาดนะคะ บาดแผลด้วยน้ำสะอาดนั่นเองนะคะ ใช้ผ้าสะอาดหรือสำลีซับให้แห้งนะคะ3นะคะ ใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์นะคะ เช็ดรอบๆบาดแผลเท่านั้นนะคะ อย่าไปเช็ดบริเวณแผลนะคะ จากนั้นให้ใส่ยารักษาแผลสดแล้วก็ใช้ผ้าก๊อซเนี่ยปิดบาดแผลไว้นะคะ ระวังอย่าให้แผลโดนน้ำเด็ดขาดนะคะ อย่างในภาพนะคะ ก็คือใช้นิ้วมือกดนะคะ ห้ามเลือดบาดแผลนะคะ จากมีดบาดนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูการปฐมพยาบาลของอาการข้อเคล็ดนะคะข้อเคล็ดคืออะไรนะคะนักเรียนข้อเคล็ดก็คือการเจ็บปวดบวมบริเวณข้อต่อนั่นเองนะคะโดยไม่มีบาดแผลและไม่มีเลือดไหลนะคะส่วนใหญ่เนี่ยเกิดจากการเล่นปีนป่ายบนที่สูงนะคะแล้วก็ตกลงมา การกระโดดผิดจังหวะนะคะแล้วก็การถูกของกระแทกแรงๆนะคะการวิ่งหกล้มนั่นเองนะคะจะทำให้เราเกิดข้อเคล็ดได้นะคะ อย่างในภาพนะคะก็จะเป็นการวิ่งบนพื้นที่มีหลุมบ่อนะคะก็อาจจะทำให้เราเนี่ยหกล้มแล้วก็เกิดข้อเท้าเคล็ดได้นั่นเองค่ะ การปฐมพยาบาลนะคะจากข้อเท้าเคล็ดนะคะ1ก็คือให้นักเรียนเนี่ยอยู่นิ่งๆนะคะแล้วก็ห้ามเคลื่อนไหวห้ามดึงบีบหรือว่านวดบริเวณที่ได้รับบาดเจ็บนะคะ2นะคะใช้กระเป๋าน้ำแข็งนะคะหรือผ้าห่อน้ำแข็งนะคะประคบบริเวณที่บาดเจ็บนั่นเองนะคะเพื่อลดความเจ็บปวดแล้วก็อาการบวม จากข้อเท้าเคล็ดนะคะ3ก็คือรีบไปตามผู้ใหญ่นะคะเพื่อพาไปพบแพทย์แล้วก็รักษาโดยเร็วนั่นเองนะคะ4นะคะลดการเคลื่อนไหวบริเวณที่บาดเจ็บนะคะ อย่างในภาพนะคะก็จะเป็นการใช้น้ำแข็งมาประคบบริเวณที่ได้รับบาดเจ็บนะคะ ต่อไปเรามาดูการห้ามเลือดกันนะคะการเล่นรุนแรงเนี่ยแล้วก็การเล่นของมีคมนะคะหรือเล่นในสถานที่รกร้างนะคะก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุนะคะแล้วก็มีเลือดไหลนั่นเองนะคะซึ่งตอนแรกที่ควรปฏิบัติคือการห้ามเลือดให้หยุดไหลนะคะเพราะว่าหากเสียเลือดมากก็จะเกิดอันตรายกับร่างกายเราได้นั่นเองนะคะ การห้ามเลือดที่ศีรษะนะคะก็คือวิธีการปฐมพยาบาลโดยใช้ผ้าสะอาดปิดทับบริเวณที่บาดแผลแล้วก็ใช้ผ้าอีกผืนหนึ่งนะคะพันรัดให้แน่นนั่นเองนะคะ แล้วก็การห้ามเลือดบริเวณใบหน้าหรือลำคอนะคะวิธีการปฐมพยาบาลให้ใช้ผ้าสะอาดปิดบริเวณบาดแผลแล้วใช้มือกดทับบนผ้าให้แน่นนะคะหากช่วยผู้อื่นควรสวมถุงมือยางก่อนนะคะแล้วก็รีบนำส่งแพทย์ทันทีเพราะบริเวณที่ลำคอเนี่ยเป็นจุดที่มีเส้นเลือดใหญ่ อาจจะทำให้เกิดการเสียเลือดมากแล้วก็ถึงแก่ชีวิตเราได้นะคะ ต่อไปนะคะก็คือเลือดออกที่ฝ่ามือนะคะเราจะมีวิธีการปฐมพยาบาลยังไงนะคะก็คือใช้ผ้าสะอาดนะคะม้วนให้กลมนะคะแล้วก็วางปิดทับบริเวณปากบาดแผลนั่นเองนะคะกำไว้แล้วก็ใช้ผ้าพันทับนะคะรัดให้แน่นนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเลือดออกที่เท้านะคะเลือดออกที่เท้านะคะก็คือใช้ผ้าสะอาดหนาๆเลยค่ะวางทับไว้บนบาดแผลนะคะแล้วใช้ผ้ารัดเนี่ยทับและพยายามเคลื่อนไหวเท้าให้น้อยที่สุดนะคะวางเท้าให้สูงขึ้นแล้วเพื่อให้เลือดเนี่ยไหลเวียนช้าลงนั่นเองนะคะถ้าเลือดไหลเวียน ดีเนี่ยก็จะทำให้เลือดเราออกไม่หยุดนั่นเองนะคะ การรู้จักเล่นนะคะอย่างระมัดระวังนะก็เล่นตามกฎกติกาที่เขากำหนดไว้ให้นะคะไม่เล่นรุนแรงจะช่วยป้องกันไม่ให้เกิดการบาดเจ็บหรืออันตรายต่อร่างกายของเราได้นะคะ ก่อนที่เราจะ จากลากันในคลิปวิดีโอนี้นะคะครูก็มีแบบทดสอบนะคะเป็นข้อสอบปรนัยนะคะมีทั้งหมด10ข้อนะคะนักเรียนไม่ต้องจดลงในสมุดนะคะเดี๋ยวเราจะทำไปพร้อมๆกันในคลิปวิดีโอนี้เลยนะคะเพราะว่าทางโรงเรียนนะคะมีข้อสอบกลางที่จะให้นักเรียนไปทำอยู่แล้วนะคะอันนี้ก็ ทำตามคิดตามในคลิปวิดีโอไปนะคะเพื่อพัฒนาทักษะกระบวนการคิดของเรานั่นเองนะคะถ้าพร้อมแล้วไปทำกันเลยค่ะ ข้อที่1นะคะสถานที่ในข้อใดนะคะอาจก่อให้เกิดอันตรายกับนักเรียนได้นะคะ1สนามหญ้าหน้าบ้านนะคะ2สถานที่ก่อสร้าง3สนามเด็กเล่นนะคะ4สวนสาธารณะ เฉลยนะคะ นั่นก็คือสถานที่ ก่อสร้างนั่นเองนะคะเพราะว่าการเล่นในสถานที่ก่อสร้างอาจทำให้ได้รับอันตรายจากการเหยียบตะปูถูกสิ่งของตกใส่ศีรษะนั่นเองนะคะ ข้อที่2นะคะถ้าเพื่อนข้อเท้าเคล็ดนะคะนักเรียนควรปฏิบัติตามข้อใดเป็นอันดับแรกนะคะ 1. ใช้แอลกอฮอล์ทาบริเวณที่บาดเจ็บ 2. ใช้ขวดใส่น้ำร้อนประคบ 3. ใช้ถุงใส่น้ำแข็งประคบ 4. ทายาหม่องหรือขี้ผึ้งนะคะ เฉลยนะคะ ก็คือใช้ถุงใส่น้ำแข็งประคบนั่นเองนะคะเพราะเมื่อข้อเท้าเคล็ดนะคะต้องรีบประคบเย็นเพื่อลดความเจ็บปวดนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะข้อที่3นะคะข้อใด ไม่ใช่วิธีประถมพยาบาลผู้ที่มี แผลฟกช้ำนะคะ 1. ใส่ยาใส่แผลสด 2. ประคบด้วยกระเป๋าน้ำแข็ง 3. ใช้ถุงใส่น้ำแข็งประคบบริเวณที่บาดเจ็บ 4. ประคบด้วยน้ำร้อนหลังจากบาดเจ็บ1วัน เฉลยนะคะ ก็คือใส่ยาใส่แผลสดนั่นเองนะคะเพราะว่าการปฐมพยาบาลผู้ที่ได้รับบาดเจ็บแผลฟกช้ำคือการประคบเย็นทันทีที่ได้รับบาดเจ็บนะคะแล้วก็หลังจากนั้นนะคะ24ชั่วโมงจึงต้องประคบด้วยน้ำประคบด้วยความร้อนนะคะ ข้อที่4นะคะข้อใดเป็นขั้นตอนแรกของการประถมพยาบาลแผลถลอก 1. ใส่ยาใส่แผลสด 2. ล้างแผลด้วยน้ำร้อน 3. นำผ้ามาปิดบาดแผลทันที 4. ล้างแผลด้วยน้ำสะอาดแล้วก็เช็ดให้แห้งนะคะ เฉลยนะคะ ก็คือล้างแผลด้วยน้ำสะอาดแล้วก็เช็ดให้แห้งนั่นเองนะคะเพราะว่าการ ประถมพยาบาลแผลถลอกอันดับแรกต้องทำความสะอาดแผลนะคะเพื่อล้างสิ่งสกปรกออกให้หมดก่อนซับให้แห้งนะคะแล้วก็ใส่ยาใส่แผลสดนั่นเองนะคะ ข้อที่5นะคะข้อใดเป็นการประถมพยาบาลแผลถลอกได้ถูกต้องนะคะ 1. นำพลาสเตอร์นะคะยามาปิดแผลทันที 2. หมั่นล้างแผลด้วยน้ำสะอาดบ่อยๆ 3. รีบห้ามเลือดทันทีที่มีบาดแผลเกิดขึ้น 4. เช็ดรอบแผลด้วยแอลกอฮอล์ล้างแผล เฉลยนะคะ ก็คือเช็ดรอบแผลด้วยแอลกอฮอล์ล้างแผลนั่นเองนะคะเพราะว่า แผลถลอกต้องใช้แอลกอฮอล์เช็ดรอบบาดแผลเพื่อฆ่าเชื้อโรคแล้วก็สิ่งสกปรกต่างๆนั่นเองนะคะ ข้อที่6นะคะข้อใดเป็นวิธีการห้ามเลือดที่ไม่ถูกต้องนะคะย้ำนะคะคือไม่ถูกต้อง 1. ใช้เชือกรัดบริเวณใต้แผล 2. กดบาดแผลโดยใช้นิ้วหัวแม่มือ 3. ใช้ผ้าหนาๆนะคะกดทับบริเวณบาดแผล 4. ใช้น้ำแข็งนะคะสะอาดกดบริเวณบาดแผลนั่นเอง เฉลยนะคะ ก็คือใช้เชือกรัดบริเวณใต้แผลนะคะเพราะว่าการห้ามเลือดคือต้อง ทำให้เลือดเนี่ยหยุดไหลนะคะจาก บาดแผลนะคะการใช้เชือกรัดบริเวณใต้แผลเนี่ยไม่ใช่ วิธีทำให้เลือดหยุดไหลนะคะ ต่อไปนะคะข้อที่7นะคะการปฐมพยาบาลในข้อใดไม่สามารถทำได้ด้วยตนเองนะคะ 1. แผลถลอกจากการหกล้ม 2. แขนหักจากการตกต้นไม้ 3. ถูกมีดเหลาดินสอบาด 4. หกล้มหัวชนโต๊ะ เฉลยนะคะ ก็คือแขนหักจากการตกต้นไม้นะคะเพราะผู้บาดเจ็บแขนหักแขนอาจเคลื่อนไหวไม่ได้จึงไม่สามารถใช้แขนเพื่อปฐมพยาบาลตนเองได้ด้วยการเข้าเฝือกได้นั่นเองนะคะข้อต่อไปนะคะข้อที่8นะคะการปฐมพยาบาลคนที่โดนไม้แหลมทิ่มนะคะควรทำด้วยวิธีใดนะคะ 1. นำผ้ามากดที่บาดแผล 2. การเข้าเฝือกชั่วคราว 3. ทายาหม่องหรือขี้ผึ้ง 4. ประคบด้วยน้ำแข็ง เฉลยนะคะก็คือนำผ้ามากดที่บาดแผลนะคะเพราะว่าการนำผ้ามากดที่บาดแผลเป็นการช่วยเหลือผู้ป่วยที่ถูกของแหลมคมทิ่มนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่9นะคะข้อใดเป็นประโยชน์ของการประถมพยาบาลนะคะ 1. บรรเทาความเจ็บปวด 2. แพทย์ไม่ต้องทำการรักษา 3. หายจากการบาดเจ็บโดยทันที 4. ป้องกันไม่ให้เกิดการบาดเจ็บอีกครั้ง เฉลยนะคะ ก็คือบรรเทาความเจ็บปวดนั่นเองนะคะเพราะว่าจุดมุ่งหมายของการปฐมพยาบาลเลยก็คือช่วยให้ผู้ป่วยเนี่ยลดความเจ็บปวดทรมานแล้วก็ลดอันตรายที่เกิดขึ้นนั่นเองนะคะ9 ข้อแล้วนะคะนักเรียนมีใครตอบถูกทั้งหมดไหมเอ่ยส่วนมากคนที่ตอบถูกทั้ง9ข้อก็คือคนที่ดูคลิปวิดีโอใน EP ที่แล้วมานั่นเองนะคะ สำหรับใครที่ตอบยังไม่ถูกก็ไม่เป็นไรนะคะย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอใน EP ที่ 9 อีกครั้งนะคะ โอเคค่ะต่อไปข้อที่ 10 นะคะ ข้อที่ 10 ก็คือเมื่อเกิดอุบัติเหตุแล้วได้รับการปฐมพยาบาลจะส่งผลตามข้อใด ค่ะ 1. เสียค่ารักษาพยาบาลน้อย 2. หายจากการบาดเจ็บเร็วขึ้น 3. อาการบาดเจ็บอาจรุนแรงขึ้น 4. แพทย์ไม่สามารถทำการรักษาได้ เมื่อเกิดอุบัติเหตุแล้วไม่ได้รับการประถมพยาบาลจะส่งผลต่อข้อใดนะคะ 1. เสียค่ารักษาพยาบาลน้อย 2. หายจากการบาดเจ็บเร็วขึ้น 3. อาการบาดเจ็บอาจรุนแรงขึ้น 4. แพทย์ไม่สามารถทำการรักษาได้ข้อไหนเอ่ย เฉลยนะคะนั่นก็คือ อาการบาดเจ็บอาจรุนแรงขึ้นนะคะเพราะว่าจุดมุ่งหมายของการปฐมพยาบาลก็คือบรรเทาอาการเจ็บปวดลดความรุนแรงแล้วก็ป้องกันความพิการนั่นเองนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ หมดเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปเจอกันใน EP ต่อไปแล้วครูยี่จะมาสอนนักเรียนเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามนะคะอย่าพลาดนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ